สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรักเล่ห์กามเทพตอนที่ 4 เป็นข่าว นักธุรกิจชื่อดังตระการวีรกิจเดินตามสาวสวยอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างดังท่าทางกระหนุ่งกระหนิ่งกันน่าดูสาวสวยคนนี้คือใครกัน หรือจะเป็นว่าที่เจ้าสาวในอนาคตของนักธุรกิจหนุ่ม ตระการวางหนังสือพิมพ์ลงเขายังแปลกใจกับข่าวที่เพิ่งอ่านจบ นึกไปถึงใบหน้าสวยคมดวงตากลมโตรอยยิ้มสวยนั้นอย่างหลงไหลชนันธิดาจะได้อ่านข่าวนี้หรือยัง ถ้าหญิงสาวรู้จะมีอาการอย่างไร จะโวยวายหรือเปล่าหรือจะเก็บตัวเงียบ ยังดีนะที่รูปที่ลงมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ รู้เพียงว่าเป็นผู้หญิงรูปร่างสูงโปร่งยืนคุยกับเขาตอนเลือกซื้อผักด้วยกันดูจากภาพแล้วคงไม่ต้องบอกว่ามันแปลว่าอะไรบรรดาช่างภาพช่างเลือกลงภาพได้ดีจริงๆขนาดเขายังคิดเลยว่าระหว่างเขากับชนันธิดาเหมือนคู่รักกันจริงๆชายหนุ่มก้มลงมามองรูปภาพนั้นอย่างสบายใจ ภาพที่เขายืนซ้อนหลังชนันธิดาพร้อมกับชะโงกหน้าไปข้างหน้า มองหญิงสาวอธิบายถึงลักษณะของผักที่ปลูกโดยใช้สารพิษและไม่ใช้สารพิษ ใบหน้าของเขาอยู่ห่างหล่อนไม่ถึงคืบเกือบจะชนกันอยู่แล้วตอนนี้เองไม่ใช่หรอที่เขาได้หอมแก้มนวลนั้นแค่คิดถึงตอนนี้หัวใจก็พลันเต้นแล้วรัว เขาคงไม่ได้หลงชอบชนันธิดาหรอกนะ ก๊อกก๊อกก๊อก ประตูห้องทำงานของตระการเปิดออกมาพร้อมกับร่างสูงเดินเข้ามายืนอยู่หน้าโต๊ะทำงาน ก่อนจะยื่นเอกสารในซองให้กับเจ้านาย นี่ครับเอกสารประวัติของคุณชนันธิดาชยาการ ขอบใจมากสุทัศน์ ไม่เป็นไรครับ อ้ออย่าลืมไปเชิญคุณสอนมาพบฉันด้วย ตระการพูดขึ้นพร้อมกับแกะซองเอกสารที่ลูกน้องนำมาให้ คุณสอนล่ะครับ สุทัศน์ได้แต่สงสัยในพฤติกรรมของนายหนุ่ม หลังจากเมื่อวานเจ้านายหนุ่มของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีออกไปด้วยกันแท้ๆแต่ดันสั่งให้เขากับนาวีกลับมาก่อน บอกแค่ว่าจะไปทานข้าวบ้านเพื่อน พอวันนี้กลับให้เขาไปสืบหาข้อมูลของผู้หญิงที่ชื่อชนันธิดาชยาการ ผู้หญิงคนนี้มีความสำคัญยังไงกับเจ้านายหนุ่ม นายครับ แล้วหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวนาล่ะครับเราจะจัดการยังไงดี สุทัศน์รอคำสั่งจากเจ้านายหนุ่มด้วยความกังวล นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาและนาวีกำลังเครียดอยู่ ไม่น่าปล่อยให้นายอยู่ตามลำพังเลยไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก ข่าวนี่เหรอไม่ต้องทำอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเที่ยงนี้นายไปเชิญคุณสอนมาพบฉันก็แล้วกัน เออครับนาย งั้นก็ไปได้แล้วมีอะไรเดี๋ยวฉันจะเรียกเอง นายไปทำงานตามที่ฉันสั่ง ฉันจะต้องเจอคุณสอนก่อนเที่ยงเข้าใจไหมสุทัศน์ ครับนาย สุทัศน์เดินออกมาจากห้องเจ้านายหนุ่มด้วยความสงสัยและยิ่งแปลกใจมากเข้าไปอีก ดูเหมือนว่าเจ้านายหนุ่มจะไม่ได้เดือดร้อนใจกับข่าวที่ลงในวันนี้เลย แล้วยังให้เขาไปสืบหาข้อมูลของพนักงานในบริษัทอีก แบบนี้มันต้องมีเล่ห์ในอย่างแน่นอนหรือว่าผู้หญิงที่เป็นข่าวกับเจ้านายจะเป็นผู้หญิงคนนี้ คุณสุทัศน์เป็นยังไงบ้างคะท่านประธานว่ายังไงกับข่าวที่ลงในวันนี้ แล้วเราจะจัดการกับหนังสือพิมพ์นั่นหรือเปล่า ลงข่าวแบบนี้ท่านประธานก็เสียหายแย่สิคะ อารยาถามเมื่อเห็นคนสนิทของท่านประธาน ไม่เห็นนายว่าอะไรสักคำ เป็นไปได้ยังไงกันเห็นทุกทีที่มีข่าวลงแบบนี้ท่านประธานจะต้องเอาเรื่องหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวนี้คะคุณสุทัศน์ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นว่าที่เจ้าสาวของนายในอนาคตก็เป็นไปได้ สุทัศน์บอกตามที่สัญชาตญาณเขารู้สึก บางทีผู้หญิงที่มีข่าวกับเจ้านายหนุ่มอาจจะเป็นชนันทิดาชยาการก็เป็นไปได้ สั่งให้เขาไปสืบหาประวัติตั้งแต่เช้า ทันทีที่ได้เห็นข่าวที่สำคัญเจ้านายหนุ่มก็ยังเรียกชื่อเล่นของหญิงสาวเสียสนิทสนมแบบนี้มันน่าสงสัยอยู่ไม่น้อย ชนันทิดาถึงกับนั่งเครียดหน้าซีด ทันทีที่เธอถึงที่ทำงานสายตาเจ้ากรรมก็ดันไปปะทะกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่ลงข่าวระหว่างเธอกับตระการ ท่านประธานใหญ่วีพร้อมดีเวล็อปเมนต์จำกัด นักธุรกิจชื่อดังตระการวีรกิจเดินตามสาวสวยอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้างดังท่าทางกระหนุงกระหนิงกันน่าดูสาวสวยคนนี้คือใครกันหรือว่าจะเป็นว่าที่เจ้าสาวในอนาคตของนักธุรกิจหนุ่ม สายตาก้มลงมองอ่านตัวหนังสือที่เขียนลงเอาไว้ด้วยความกังวล ดีหน่อยตรงที่ภาพไม่ชัดเพราะคงถ่ายในระยะไกล ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของเธอ เพราะภาพมันโฟกัสแต่ตระการไม่ได้โฟกัสภาพมาที่เธอ ไม่อย่างนั้นคงตอบเพื่อนๆในที่ทำงานไม่ได้แน่ๆ หันไปมองซ้ายมองขวาว่ามีใครหันมามองหรือสังเกตเธอหรือเปล่า ก้มลงมองข้อความในหนังสือพิมพ์อีกครั้ง เสียงถอนหายใจออกมาอย่างลำบากภายในใจได้แต่ภาวนาขออย่าให้ใครรู้เลยว่าภาพผู้หญิงในหนังสือพิมพ์เป็นเธอไม่อย่างนั้นคงยุ่งวุ่นวายน่าดู ไม่รู้ตอนนี้มาริสาจะเห็นข่าวหรือยัง ไอ้สาฉันจะทำยังไงดีฉันไม่น่าทำอะไรบ้าๆเลยสวยแน่ๆคราวนี้ ดูอะไรอยู่นะสอน เสียงขวัญฤดีเอ่ยถามมาจากด้านหลัง พร้อมกับร่างบางเดินมาอยู่ตรงโต๊ะทำงานของลูกน้องสาว เปล่าค่ะ เปล่าอะไรพี่เห็นสอนจ้องหนังสือพิมพ์อยู่นานแล้วนะ จับหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน อ๋อ ข่าวท่านประธานนี่เอง สอนสนใจข่าวนี้ด้วยเหรอ เปล่าหรอกค่ะ แค่แปลกใจ ชนันธิดาตอบอ้อมแอมออกมาเบาๆ หลบสายตาขวัญฤดี ผู้หญิงคนนี้โชคดีน่าดู ว่าที่เจ้าสาวนักธุรกิจหนุ่มชื่อดัง ตระการวีรกิจ พี่อ่านข่าวเมื่อเช้ายังสงสัยเลยว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่จากภาพพี่ว่าผู้หญิงคนนี้คงเป็นคนสำคัญของท่านประธานจริงๆนั่นแหละ ดูสิ ดูกระหนุงกระหนิงกันเสียด้วย แถมยังเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้อีก เห็นแล้วอิจฉา ขวัญฤดียังอารมณ์ดี เอ่ยชม แถมยังอิจฉาสาวสวยผู้โชคดีในหนังสือพิมพ์ แต่ชนันธิดาถึงกับหน้าถอดสี ถ้าหากหัวหน้าแผนกเธอรู้ มีหวังเธอโดนด่ายับแน่ๆ ขวัญฤดีขึ้นชื่อ ความเรื่องมาก และขี้บ่น หล่อนไม่ต้องการให้เกิดข่าวฉาวไม่ดีในแผนก แล้วเอกสารที่พี่ให้สอนดูเป็นไงบ้าง อีกไม่กี่วันเราต้องไปเสนองานให้กับไดมอนด์แล้วนะ งานไปถึงไหนแล้ว เกือบเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกนิดหน่อย โอเค งั้นก็เอางานมาให้พี่ดูก่อนนะ ค่ะพี่ขวัญ ชนันธิดาตอบรับ ก่อนจะหยิบหนังสือพิมพ์ที่ขวัญฤดีวางมาลงที่เดิม ในใจภาวนาขออย่าให้ขวัญฤดีสงสัย ไม่อย่างนั้นมีโดนบ่นจนหูชาแน่ โอ๊ย ทำไมดวงซวยแบบนี้ สอนใกล้เที่ยงแล้ว พี่ว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า อีกไม่ถึง10 นาทีก็เที่ยงแล้ว อีกอย่างงานช่วงเช้าพวกเราก็ทำกันเสร็จแล้ว ก็ได้ค่ะ งั้นสอนขอเก็บของก่อนนะคะ ได้ พี่จะไปเก็บของเหมือนกัน เดี๋ยวรอพี่ตรงหน้านี้แหละ ค่ะ ยังไม่ทันที่ขวัญฤดีจะได้เดินออกไป ร่างสูงเข้มของคนสนิทท่านประธานใหญ่ ก็เดินมาอยู่ตรงหน้าพวกเธอ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ คุณสุทัศน์ ขวัญฤดีสบตามองสุทัศน์อย่างสงสัย วันนี้มาแปลก คนสนิทของท่านประธานเข้ามาถึงแผนกบุคคลของเธอ สุทัศน์ส่งยิ้มเพียงเล็กน้อยให้กับขวัญฤดี ก่อนจะหันไปยิ้มให้กับสาวสวยที่ยืนทำหน้างงๆมองมาทางเขา ชายหนุ่มยืนเงียบ พิจารณาสาวสวยตรงหน้าอย่างละเอียด มีหน้า นายถึงได้อารมณ์ดีแบบนี้ คุณสอนสวยน่ารักแบบนี้นี่เอง นายถึงไม่โวยวาย หรือฟ้องร้องหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวเรื่องเมื่อวาน คุณสอนครับ นายใหญ่สั่งให้ไปพบนะครับ นายใหญ่เหรอ ชนันธิดาถามด้วยความสงสัย นายที่ไหนกัน เธอไปรู้จักใคร แล้วผู้ชายตรงหน้าเธอนี่ใครกัน รู้จักชื่อเล่นเธอได้ไง มีอะไรหรือเปล่าคุณสุทัศน์ขวัญฤดีถามขึ้นอย่างกังวล ท่านประธานใหญ่สั่งให้คนสนิทมาตามลูกน้องสาวไปพบแบบนี้ ต้องมีเรื่องอะไรร้ายแรงหรือเปล่าหรือว่าแผนกเธอทำงานอะไรผิดพลาดไป เปล่าหรอกครับนายแค่อยากพบคุณสอนใครหรือคะพี่ขวัญชนันทิดาเอ่ยถามขึ้นอย่างสงสัยแต่จากน้ำเสียงและอาการของหัวหน้าเธอ นายใหญ่นี่มันใครกันแล้วทำไมสองคนนี้ต้องทำหน้าแบบนั้น ท่านประธานนะสอนคุณสุทัศน์เรียกท่านประธานว่านายใหญ่ ส่วนคุณสุทัศน์นี่เป็นบริการของท่านประธานยังมีคุณนาวีอีกคนหนึ่งขวัญฤดีอธิบายให้ลูกน้องสาวฟังนึกเป็นห่วงชนันทิดาขึ้นมาเสียแล้วสิท่านประธานเรียกไปพบมันต้องมีเรื่องอะไรกัน อ๋อท่านประธานหรือคะ ใช่จ้ะขวัญฤดีหันมาตอบลูกน้องสาวชนันทิดาถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างลำบากใจนึกแล้วเชียวว่าวันนี้เธอต้องเจอเหตุร้ายแน่ๆตาข้างขวากระตุกก่อนมาทำงานสงสัยจะเป็นข่าวเมื่อเช้าแน่ๆสอนไม่ไปได้ไหมคะคุณสุทัศน์ สุทัศน์ก้มลงมามองหญิงสาวด้วยความแปลกใจหล่อนไม่ได้ดีใจอะไรเลยกับการที่นายเขาเรียกพบ นึกว่าจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นพอนายเขาต้องการพบพวกหล่อนก็ตอบรับทันทีแถมยังลงมือแต่งหน้าแต่งตากันให้ควัก ผู้หญิงคนนี้ทำไมทำหน้าเหมือนกับบังคับให้กินยาขม นายใหญ่เขามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอหญิงสาวถึงได้ทำหน้าอึดอัดเห็นถอนหายใจออกมาหลายครั้งแล้ว นายสั่งว่าถ้าคุณสอนปฏิเสธไม่ยอมไปนายจะลงมาหาคุณสอน คำพูดที่สุทัศน์พูดออกมาทำเอาชนันทิดาและขวัญฤดีถึงกับหน้าถอดสี ขวัญฤดีหันไปจ้องมองลูกน้องสาวด้วยความประหลาดใจ ท่านประธานใหญ่ไปรู้จักชนันทิดาได้อย่างไร ในเมื่อท่านไม่เคยลงมาดูเลยว่าทางบริษัทรับชนันทิดาเข้ามาทำงานเพราะช่วงนั้นน้องสาวของท่านเป็นคนรับชนันทิดาเข้ามาทำงานเอง ขวัญฤดีได้แต่แปลกใจกับคำสั่งของชายหนุ่มชนันทิดานั้นยืนมองคนสนิทของตระการด้วยความไม่พอใจ นี่ชายหนุ่มใช้คำสั่งบังคับเธอเลยนี่นาแล้วแบบนี้จะทำยังไง เกิดมีคนรู้ว่าเธอคือผู้หญิงในข่าวงานนี้มีแต่พังกับพัง ก่อนละสายตาจากคนสนิทของตระการหันมาสบตามองหัวหน้าสาวอย่างกังวล เธอรู้ดีสายตาที่มองเธอนั้นนะมันมีแต่ความสงสัยเธอจะรอดไหมเนี่ย นายยังฝากบอกอีกว่าถ้าขืนคุณสอนยังไม่ยอมขึ้นไปก็ให้ผมอุ้มคุณสอนขึ้นไปได้เลย คราวนี้เล่นเอาชนันทิดาถึงกับเดือดปูดบังคับเธอถึงขนาดนี้เลยเหรอแบบนี้มันคุกคามกันชัดๆไม่ต้องพูดถึงหัวหน้าเธอที่ตอนนี้เริ่มหน้านิ่วคิ้วขมวดหนักขึ้นไปอีกกับคำพูดของสุทัศน์ สอนเราไปมีปัญหาอะไรกับท่านประธานหรือเปล่า เปล่านะคะพี่ขวัญ สอนจะไปรู้จักสนิทสนมกับท่านประธานใหญ่ได้ยังไงกัน ผมว่าคุณสอนรีบขึ้นไปพบนายดีกว่าครับเวลานายโกรธผมเกรงว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้ามีใครไปขัดใจเข้า สุทัศน์อธิบายจ้องมองคุณสอนของเจ้านายแล้วได้แต่แปลกใจ ผู้หญิงคนนี้ดูจะไม่พิสมัยเจ้านายเขาเลย แต่คุณสุทัศน์คะ สอนต้องออกไปทานข้าวแล้วนี่ก็เที่ยงแล้วรอให้เข้างานตอนบ่ายก่อนได้ไหมแล้วสอนจะขึ้นไปพบคุณต้นเอง ไม่มีแต่ครับเชิญครับคุณสอน ไปเถอะสอนเดี๋ยวพี่ไปทานกับเยนุชก็ได้ ขวัญฤดีตัดปัญหาก่อนจะหันมามองคนสนิทของท่านประธานใหญ่ด้วยความสงสัย ท่านประธานเรียกสอนไปพบทำไมคะคุณสุทัศน์ ผมไม่ทราบคุณอย่ารู้เลยมันเป็นปัญหาของนายกับคุณสอนเขาสองคน ไปเถอะครับคุณสอนนายคงอารมณ์เสียแล้วผมมาตามคุณสอนนานเกินไปแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวสอนจะไปเดี๋ยวนี้แหละชนันทิดาตอบรับอย่างเซ็งๆ ไอ้คุณต้นบ้ามาบังคับกันได้ นึกว่าใหญ่แล้วจะมาข่มกันได้หรือไงเดี๋ยวแม่จะวีนให้แหลกเลยคอยดูชนันทิดาพูดขึ้นมาด้วยความโกรธแต่คนที่ยืนฟังถึงกับหน้าถอดสี ทั้งสุทัศน์และขวัญฤดีหันมามองหน้ากันด้วยความตกตะลึงแก้มอึ้งกับคำพูดประชดของหญิงสาว ขวัญฤดีมองจนลับล่างลูกน้องสาวไปแล้วหันมามองคนสนิทของนายที่ยังยืนอึ้งอยู่อย่างแปลกใจชนันทิดากับท่านประธานเคยรู้จักกันมาก่อนเลยคะคุณสุทัศน์แล้วทำไมเธอพูดประชดท่านประธานแบบนั้น สุทัศน์ก้มลงมามองขวัญฤดีอย่างงุนงงจะให้เขาตอบยังไงดีล่ะว่าชนันทิดาไปรู้จักกับเจ้านายได้ยังไงก่อนจะตอบตามที่เขารู้มา คุณฟังเราก็เงียบอย่าเอาไปพูดอีกเป็นอันขาดไม่งั้นคุณโดนไล่ออกจากงานแน่ๆ โดนไล่ออกจากงานเลยเหรอขวัญฤดีถึงกับอึ้งไปกับคำบอกเล่าของสุทัศน์ คุณสอนคือผู้หญิงที่ตกเป็นข่าวกับนายเมื่อวานนายกับคุณสอนไปซื้อของที่ห้างผมก็เพิ่งรู้มาเมื่อเช้าเอง อย่าให้ผู้ชายคนไหนเข้ามาใกล้คุณสอนเป็นอันขาดนายสั่งมา ผมฝากคุณด้วยก็แล้วกันผมขอตัวก่อนนะครับคุณขวัญ สุทัศน์หันมาลาขวัญฤดีก่อนจะเดินออกมาจากห้องทำงานของแผนกหันหลังกลับไปมองเขาก็ได้แต่หัวเราะ ขวัญฤดียังยืนนิ่งเป็นหินอยู่ที่เดิม สงสัยคงจะช็อกเรื่องที่เขาเล่าอย่าว่าตลอดเลยเขาเองก็ยังงงๆกับความคิดของเจ้านายอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นถึงได้ออกคำสั่งแบบนี้กับพนักงานของบริษัท จบตอนที่ 4